สวัสดีครับมื้อนี้พามาตามแนวทางของแม่ตุ๋ยเด้อนะครับแม่ตุ๋ยฝันดี ฝันเห็นช้างใหญ่นะครับ มาเขย่าบ้านนะครับบ้านเลขที่เท่าใดหรือเพิ่นฝันแบบใดก็ลองไปติดตามความฝันแม่ตุ๋ยกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาสองช่องเด้อนะครับมื้อนี้พอลี่เป็นพระเอกผู้ถ่ายทำแทนแม่ตุ๋ยเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เนาะ
บ่เว้าเรื่องสวัสดีให้ให้ภรรยาสวัสดีเลย
<laughs> เอานะครับ แม่ตุ๋ยฝันแล้วเด้อพี่น้องฝันรัฐบาลไทยเด้อบานฝันโค้งสุดท้ายฝันดีดีพี่น้องฝันบ่อยากให้พี่น้องทิมปะงวดก้อนเพิ่นก็ฝันเห็นกองเขาใหญ่นะครับกองเขาใหญ่เขาเหนียวหนึ่งสุกนะครับ
อา
แล้วก็เขาเอาเขาทั่วตัดคุกใส่เฮาตีเก้าสี่เอาแม่นหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
มันก็ว่าฝันน้อยๆมันคือเก่งกว่าผู้ฝันหลายแท้ซั่น
เออ ว่าไงเฮ็ดดีๆนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่างวดมาเขาก็ให้เก้าหนึ่งอยู่เขาตรงๆเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
สี่เก้าหนึ่ง
มานี่ก็เลยมาตามให้พี่น้องแล้วล่ะฝันโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเขาสิลงโค้งสุดท้ายก็ไล่ตะตุ่มเตือนก่อนเพื่อพี่น้องทวนความฝันพี่น้องก่อนเนาะ
ครับครับ
ว่ามีหยังฝันหยังแน่นะเอาแม่ตุ้ยที่แรกๆเลยแม่ตุ้ยฝันวันเนาะแม่นบ่
ฝันกลางวัน ฝันกลางวันว่าเลขลาวออกห้าศูนย์ นอนยามมื้อเว็นก็เลยฝัน
เนาะ อืม กระทับนั้นเนาะ
ส่ำนั้น
บ่ออกเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
บัดยามมื้อแลงมาเลย ยามคืนมาเลยอธิษฐานให้ยายมาบอกเลขลาว ก็เลยฝันเห็นเพิ่นอยู่บ้าน ฝันเห็นทั้งตาทั้งยายทั้งอั่นน้องชาย
มีแต่คนตายไปแล้วแม่นบ่
มีแต่คนตายไปแล้ว
ทั้งคนตายไปแล้วอยู่ อยู่บ้านหลังนี่ล่ะ หลัง หลัง หลังที่ว่าหนึ่งเก้าแปดนี่
โอ้บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นตากับยายกับน้องชายทั้งเงี้ยน่ะนะ
ค่ะ
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปด
แม่นหลังเก้าแปดหมู่สาม
หมู่สาม นะครับ
อ้าวตอนนั้นมันหลอกหยังคือหมอหลง
มันออก มันออกสองสองศูนย์
มันออกสองศูนย์
อ๋อ
ออกเล่าวเนี่ย
เอฟ ซี พากันตีสามศูนย์เนาะคนตายสามคน
เออ
อืมออกเล่าวสองศูนย์เนาะ
เขาเจ้าก็ตี สองศูนย์
แต่ว่าบ้านเลขที่บ่ออกเนาะ
โอ้คนตายคนตายมันต้องลดแต้มหนึ่งเดะ
มันเลยคิดว่า
อืม
เขาเจ้าตี
อธิษฐานฉันว่าแม่ตุ้ย
อธิษฐานว่าให้มาบอกเลขลาวก็เลยมาฝัน
ว่าแม่ตุ้ยว่าบ่มีเงินเนาะก็เลยบอกพ่อกับ
ก็เลยมาฝัน
งวดนี้สิบ่แม่นมาเลขบ้านซะบ่
แม่เนาะ
ก็เลยมาฝันจั่งซี้ล่ะ ฝันเห็นบ้านว่าเพิ่นอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดทั้งสามคนเพิ่น
ครับ อันนี้เป็นฝันที่สองเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้ฝันล่าสุดฝันโค้งสุดท้ายฝันเมื่อคืนขอรัฐบาลไทยเนาะ
ฝันเมื่อคืนฝันโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
อืมโค้งสุดท้ายเนาะ
อ๋อ
คงจะเป็นรัฐบาลไทยเลยเพราะว่าบ่ได้อธิษฐานขอเล่าเด้อบัดนี้
บ่ได้อธิษฐานหยัง
ครับเอาล่าสุดแล้วครับ
เอาชัดเจนนะครับบ่ได้อธิษฐานขอเล่าเนาะ
บ่ได้อธิษฐาน
นะครับ
ขอลาว
บ้านนี้เป็นน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าแม่ตุ้ยเป็นคนฝันหน่อย
อืมบ่ได้ขอสิแม่นเลขไทยนั่นล่ะ
เออ
แม่นเลขไทย
หรือว่าเลยไทยล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะไปพอลี่
แม่น
เนาะ
ค่ะ
เอาฝันเพิ่นว่าฝันดีดีครับมาลองฟังความฝันแม่ตุ้ยเอาแม่ตุ้ยฝันว่าไงครับ
ก็ฝันว่าเห็นช้างตัวบักใหญ่
เออ
มันนั่น มันเอาหัวงวงมันก็บ่รู้ดอก มันเอาไปดุด มันเอาไปอันนั้นแหม ไปทางเสาแหม ไปชน ชนเสา
ส้นเสาเฮียนวะ
ค่ะ ชนเสาเรือนบัดนี้เจ้าของอยู่เทิงบ้านหลังนี้ล่ะที่ว่ามันเอาหัวไปชน
อืมอยู่ข้างบน
เออบ้านจนว่าโยกไปโยกมาจั่งซี้แหมมันมันมันแรงแหม
อืมบ่
พังหลุดไปจั่งซี้
ว่ามันแผ่นดินไหวพุ่นล่ะว่าติ
เด้
นั่งอยู่เทิงบ้านบ้านละโยกโยนไปโยนมานะในความฝัน
บ้านหลังใดล่ะแม่ตุ้ย
จนว่าคิดย้านย้านเรือนมันพังแหมมันเอาหัวมันพังบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดจำได้อยู่หลังที่มันเอาหัวไปชน
เอาบ่แม่นบ้านหลังที่พ่อกับแม่ กับน้องมาอยู่บ้านหลังนั้นบ่บ้านหลังเดียวกันบ่
แม่นหลัง หลังเก่ากันเนี่ยหลังเดียวกัน
แม่ สิบ่แม่นดีจะพอดีว่าซั่น
หลังนี้ล่ะหลังที่ว่า
อันพ่อกับแม่เนาะกับ
พ่อกับแม่อยู่
มันสิมาออกเลขบ้านงวดนี้นะ
ยันเป็นเลขบ้านนี่เด้อบ้านนี่ว่าซั่น
ก็บ่แน่ห่ามันออกตามหลังเนาะก็ฝันเมื่อคืนนี่
อืมๆบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดบ้านหลังเก่านี่ล่ะ
ให้เฮาตีสร้างนะสมมุติพอลี่เนาะสร้างกับเก่าแม่นบ่
แม่นๆเสานี่เป็นหนึ่งแท้ๆ
เสานี่เป็นหนึ่งนี่ เออส้นเนาะจนเฮียนโยกกันวะ
จนว่าเรือนโยกจนย้านย้านมัน
บ่บอกเลยคนขี้ลุก <laughs> บอกดีเด้อ
ย้าน
เสานี่เป็นหนึ่งหรือเป็นสี่
ย้านบ้านมันพังแหมมันโยนอยู่จั่งซี้
เสาหนึ่งเสาหนึ่งจะไปตีแล้วจังเลย
เสาหนึ่งอยู่เนาะ
อืม
บ้านมันโยกจนว่าอย่าคิดย้านมันล้มแหมในความฝัน
ป้าเนาะบ่เลขบ้านกับเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
มันตัวใหญ่นะช้างตัวใหญ่
เอาในเลขบ้านก็มีตัวเก้าหนึ่งนะ
อ่ะมันเอาหัวมันพังหลุดเลยล่ะ
เออ
ฝันเมื่อคืนก็ฝันส่ำนี่ล่ะก็สิบ่ได้
ฝัน ฝันเมื่อคืนแม่นบ่
ค่ะฝันเมื่อคืน
ล่าสุดก็เป็นขึ้นขึ้นเท่าไหร่
ก็สิ เมื่อคืนนี่วันที่สิบสามติ
ขึ้นสิบสามเนาะมื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะ
ฝันมื้อ มื้อนี้สิบสี่ฝันเมื่อคืนโอ๊ยมื้อนี้สิบสามเด้บ่แม่น
เนาะอืม เจ้
มื้อนี้สิบสามฝันคืน
มื้อนี้สิบสามเนาะ
คันฝันคืนสิบสองอยู่ดอก
ฝันขึ้นสิบสองเนาะ
มื้อนี้สิบสามนะ
อื ม อ่าฝันดีเลยเนี่ย
ฝันดีอยู่ บ่
สัตว์ใหญ่เนาะ
หาฝันเห็นสัตว์ใหญ่ปานนี้ยากอยู่เดะ
บ่เคยฝันเห็นช้างจักเที่ยเดะ บ่บ่เคยฝันเห็นช้างจักเที่ยหัวแต่ฝัน
อืม เอ้า
บ่เคยฝันเรื่อง
ก็คือพอลี่ก็คือเก่าคือกันอยู่
ยังเพราะว่า
พอลี่ก็ฝันเห็นกุ้งสี่ตัว
ฝันเกี่ยวกับกุ้งสี่ตัวอยู่ หรือมันสิแม่นสิหยังเก้าสี่ซะ
แต่ว่าในถุงมีแต่เกล็ดปลา
อ่า
พอลี่ตีเก้าสี่เจ็ด
เพราะบางหนึ่งมันบางหนึ่งมันหกสี่เด้มันก็บ่อาจจะบ่แน่เนาะ
อืม
แต่ว่า มัก หนึ่งเก้าไปได้หลายกว่าเนาะแม่นบ่
เออคืออยู่ว่าซั่นนะ
อืม
ก็พอมาตรงกับอันเลขบ้าน
เออมันตรงกับ
แต่สร้างส้นเสาเด้เสาเป็นหนึ่ง
แม่นๆ
นะครับมันตรงกับเลขบ้านเลขที่ บ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดหมู่สามเด้อนะหมู่นำยังไงนะครับเพื่อ
ช้างเป็นหยังเป็นเก้า
สร้างเก้าเท่านั้น
สี่ได้บ่บ่
ได้แต่ต้องเป็นร่องเก้าสี่
อือ
ให้ซื้อคือซื้อเก้าสี่
อือ
อืม
อืม
มันจะมันจะบ่ค่อยมันจะบ่ค่อยโดดแต่สี่ซื้อไหมพอลี่ ให้สี่สร้างคือต้องมีเก้าสี่โดด
อย่าบอกเด้อว่ามาย้อนสอนหนึ่งเก้าสี่อีหลี
อืมเนาะเอาเลขบ้านไม่ซื้อบ้านเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
เอาลูกชายกับฟันว่างูเขาว่าแม่นบ่
ลูกชายฝันว่างูใหญ่เข้าอีกเด้งวดนี้ก็
แพ้บีเบียอยู่กลางบ้านวะ
แม่นเขาว่าตัวบักใหญ่ตัวดำ
ไม่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่เด้อนะครับบ้านแม่ตุ้ย
ตัวดำปื้อๆว่าเขาว่า
แม่แม่เบี้ยอยู่ในบ้านเลยตัวบักใหญ่พุ่นแหล้วเนาะ
อืมเข้ากันเบิดตัวนี่
ตัวดำปื้อๆ
ไทเฮียนนี่
ส่ำกันล่ะกับต้นแขน
แสดงว่าไทเฮียนเดียวนี่ฝันมีแต่เก้า
จังพอไหว
ลูกชายกับงู งูเข้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งเก้า
อืม
สี่หมู่สาม
อาแม่น
แม่ตุ้ยฝันว่าสร้างส้นเฮียนบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าแปดหมู่สาม
อืม
เลขเข้ากันคือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่นๆ
ให้เก้าสี่ก็ได้เพราะว่าพอลี่กับฝันว่าอัน กุ้งสี่ตัว
ซื้อซื้อกุ้งสี่ตัว
กุ้งสี่ตัว
เก้าสี่เนาะก็
มันเข้ากันมีเก้า
เอาลงเลขบ้านให้เลยนะครับเลขบ้าน
มีเก้าสี่กับเก้าหนึ่งติ
โอ้มันบ่ได้มันสิหลายตัวเอาเอาเอาฟังเอาเลยพี่น้อง
มันเป็นลง ซื้อห่อหมกหมูก็ได้
กุ้งกับเจ็ดปลานี่มันเจ็ดมันก็เป็นหนึ่งก็ได้
เออตัวแยกแยะเนาะ
ค่ะ
บ้านแม่ตุ้ยที่อยู่ปัจจุบันนี่คือบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่หมู่สาม
ค่ะ
ส่วนที่ฝันว่าสร้างส้นเฮียนคือบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดหมู่สาม
หลังเก่า
เอาตามนี้เนาะฟอรี่เนาะ
อืม
ชัดเจนแล้วเนาะบ้านนี้
ครับครับครับ
อืม เอาบ้านที่ว่าฝันว่าสร้างส้นเด้อนะครับส้นเสาเนี่ยจนเฮียนโยกแม่ตุ้ยทั้งเฮียนเด้อนะครับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดหมู่สามเด้อนะครับ ตัดให้หนึ่งเก้าหนึ่งหกเด้อนะครับเก้าแปดแล้วก็หนึ่งแปด ก็ซ้ำนี่เนาะพอดีเนาะว่าตีหลายกว่านี้
ครับ
ให้พี่น้องบักบ้านเลขที่เป็นตุ้ยกับอีกตัวหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ กลับไปเบิ่ง ได้ทั้งคลิปพอลี่คลิปแม่ตุ้ยเนาะเลขตรงกันเบิดงวดนี้เนาะ นะครับก็ลองเบิ่งพิจารณาเด้อนะครับงวดก่อนมันก็ฝันสิล่ะ
งวดนี้ก็ถือว่าตรงกันคือกัน
ตรงกันอีกคือเอานะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ที่แน่ๆมักแห้งงวดนี้คือวันหนึ่งเก้าแปดนี่แหละ
ครับ
แม่นซื้อก็ซื้อเก้าแปดหนึ่งเก้านี่แหละพอลี่
อืม
เนาะพี่น้องมักได้ก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามาเด้อนะครับสำหรับความฝันแม่นๆของแม่ตุ้ยในงวดนี้แต่ว่าลูกชายก็บอกอยู่ได้ว่าสิบเก้า สิบหกแม่นบ่
แม่นแม่น
นะครับก็ตามนี้อย่าลืมเรียกกันสิบหกเด้อนะครับขอบคุณแม่ตุ้ยหลายที่เอาความฝันมาแบ่งปันคนฝันยากฝันแค้นฝัน จะสิฝันได้เว้ยนะครับจนจะสิออก
ฝันฝันบ่หลายซ้ำเด้
เออฝันเราแม่นซ้ำบัดนี้ฝันหน่อยๆ เอาสั่นมาพอดีเนาะสุดยอดเลยสำหรับแม่ตุ้ยเด้อนะครับตามนี้ล่ะนะครับ อืมฝันตีได้แม่ตุ้ย
ฝันแล้วนอนบ่หลับเลยนี่
เด้อืม
คล้ายๆว่าฝันแล้วมันย้านมันลืมนะฮะ
เอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเฮาก็ลืมถามอายุก่อนแม่ตุ้ยอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเกิดพศ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเนาะนะครับเต็มเรียเนาะ
ค่ะ
เต็มดีแล้วเด้อนะครับ
ก็ฝันเลยย้านจำบ่ได้น่ะเป็นหัวเมียจนแจ้งเลยฝันเราสิแจ้งกันไป
ครับผม
ฝันความสิแจ้งอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่หลับนะคราวเดียวก็แจ้งจังซี้
ครับถือว่าครอบครัวเลขตัวเดียวกันเบิดเด้อนะครับมาเลยกับ แม่ตุ้ยพอลี่นี่แหละกับมาแบ่งปันเนาะ
แต่ว่ามาคิดเบิ่งก็ใกล้เลขสิออกแล้วมาฝันเบิ่งนั่นก็ก็เงิดอยู่เดะล่ะเนาะ
แม่นนี่เด้อ กันเดียวกันงวดก้อนกันจังซี่ล่ะ
งวดก่อนก็จั่งซี้
กันละลาประมาณเดียวกันเลย
ฝันแล้วล่ะมื้อนี้สิบสามสิบสี่
เอาพี่น้องเอาให้ได้เด้อครับงวดนี้จะว่าบ่ได้นำพอลี่แม่ตุ้ยเด้อนะครับงวดนี้
ฝันแล้วล่ะ ฝันแล้วล่ะ
เอามันได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เออให้มักฟันพอลี่กับไปยอดเบิ่งเนาะ
ไม่
ฟัน
ฝันแรกฝันแรกตีใส่กันโลด
อืมกับลูกไส้เนาะ
ว่าเข้ากันบ่ติ
แม่น
ก็เลยเข้ากันบ่เฮียนเนาะนะครับที่แน่ๆที่ตรงกันเลยคือสิบเก้า น้องที่ว่าเลขเก้ากับสิบหกก็ได้ หรือจะซื้อบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดนี่แหละน่าสนใจก็มู หนึ่งเก้าแปดนะครับอ้าวให้โชคให้มันขอบคุณแม่ตุ้ยหลายที่แบ่งปันแนวทางเด้อนะครับเอาพอดีเฮาโชว์ตัว อีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปนะครับว่างวดนี้แม่ตุ๋ยนะครับฝันนะครับฝันว่าสร้างใหญ่นะครับ ส้นบ้านนะครับเอาง่าหรือง่วงกับบ่รู้นะครับส้นบ้านแล้วหัวเนาะ ตูนะครับเคลื่อนว่าชนเนาะ
ดันเสาไปจั่งซี้ล่ะ
กับดันไปเลยเนาะ
ดันเหมือนว่า
จนเฮี้ยนโยกนะครับแม่ตุ๋ยทั้งบ้านเด้อนะครับ
จนว่าย้านอยู่เทิงบ้านบ้านโยกไปโยกมาจั่งซี้ล่ะ
ครับผมบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดหมู่สามเด้อนะครับตัดให้สิบเก้าสิบแปดนะครับเก้าแปดเด้อนะครับเป็นแนวทางของแม่ตุ๋ยในงวดนี้เอาพี่น้องเห็นตั้งเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือจะมัก หนึ่งเก้าแปดนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับฝันโค้งสุดท้ายแม่ตุ๋ยแล้วฝันโค้งสุดท้ายงวดก่อนก็ฝันประมาณนี้ล่ะเขาตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
งวดนี้คือกันฝันลาลาคือกันนะครับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าแปดอย่าพลาดเด้อพี่น้องงวดนี้ให้โชคให้มานำแม่ตุ๋ยนะครับขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้องเอฟซี
ผู้ฝันนั้นผู้ฝันหน่อยๆตีบ่ยากหรอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออให้ง่อยเอามันถือพี่น้องสิบเก้าเก้าแปดเนี่ยล่ะ <laughs> เอาโชคโชคหวานๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี